สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูวิธีการให้อาหารหอยขมแบบง่ายๆตามสไตล์ของ
นะบ่อในรั้วบ้าน
เกษตรหอยขม น้ำใสของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หอย ที่ อยู่ตามพื้นวงบ่อนะครับหรือแม้แต่การอยู่ตาม จับอยู่ตามกระเบื้อง หรือว่าก้อนหิน หรือว่าพืชน้ำลักษณะนี้นะครับ ถึงเวลาที่เราจะให้อาหารเขา นอกจากที่เขาจะกิน แพลงก์ตอน ที่อยู่ตามขอบสระลักษณะนี้แล้วนะครับ เราจะต้องให้อาหารเสริมเขา ถ้าไม่ให้อาหารเสริมเข้าไป อาหารในวงบ่อนี้มีจำกัดครับก็จะทำให้เขาขาดสารอาหารได้ก็คือนี่ครับ อาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับหรือเม็ดเล็กก็ได้เราเอามาบด ให้ละเอียดลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอา โรยลงไปให้เขา เราจะโรยลงไปลักษณะนี้นะครับ แล้วอาหาร ก็จะค่อยๆล่วงหล่นลงไปเห็นไหมครับ กำลังล่วงหล่นลงไปถ้าลงช้าเราก็เอามือ ตีน้ำหน่อยนึงอาหารก็จะหล่นลงไปลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เมื่อหล่นลงไปแล้วนะครับอาหารก็จะมาจับอยู่ตามพื้น กระจายไปทั่วเลย ถึงเวลานะครับถึงเวลาหอยเขาก็จะ ขยับ ตายไปทั่วพื้นที่ในวงบ่อ ตามกระเบื้องตายไปเจอ ก็จะกิน ตามก้อนหินในใบพืชน้ำอาหารไปจับ หล่นไปจับเขาก็จะกิน ลักษณะนี้ จะเป็นการ เติม ส่วนที่ธรรมชาติขาด ให้หอยขม ได้มีอาหาร อย่างพอเพียง ง่ายๆครับ การให้อาหารหอยขม ในบ่อน้ำใส จะทำลักษณะนี้ 3 วันหรือ 4 วันเราให้ทีหนึ่ง ให้ทีละน้อยๆครับอย่าไปให้เยอะ ให้เยอะเดี๋ยวน้ำเน่าเพราะน้ำในนี้จะมีจำกัด เห็นไหมครับง่ายๆเมื่อเรามองเห็นอาหารที่เราให้ไป หมด ก็ประมาณ 2-3 วันเราก็ค่อยเติมเข้าไปอีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็จะเป็นการ ให้อาหารหอยขม แบบเติมเต็มธรรมชาติ แบบง่ายๆง่ายไหมครับการให้อาหารหอยขม เขา มีกินอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วเพียงแต่เราให้เสริมเข้าไป แค่นี้หอยขมที่อยู่ในวงบ่อซีเมนต์ของเรา ก็จะ โต และออกลูกเล็กน้อยเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยขม
เล็กให้เรา
เกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำมาฝากพี่น้องที่อยู่ทางบ้านให้ได้รับรู้และก็นำไป ปรับใช้กับตัวเองได้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องที่จะเลี้ยงหอยขมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ